มหาชน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
สามนาฬิกาสิบนาทีนะครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันจันทร์นะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมมากับคุณชัยวัฒน์ วนิชวัฒนะนะครับสวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณจิระสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
กับเราวันนี้วิทยากรประจำรายการนะครับดรสุรัตน์ จันทองปานผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์ครับสวัสดีครับอาจารย์สุรัตน์ครับ
สวัสดีครับพี่จิระพี่ชัยวัฒน์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์สราวุธติดแต่ธุระสำคัญนะไม่สามารถมาร่วมรายการได้แต่ว่า เราได้คุยกันไว้ว่าจะจับคู่ธุรกิจท่องเที่ยวไปสปป.ลาวนะฮะในในสปป.ลาวมีหลากหลายรูปแบบการท่องเที่ยวนะฮะที่น่าสนใจมากทีเดียวได้เรียนเชิญ
อืม
คุณอินทรีเดือนสวรรค์นะ ซี อี โอ ของกลุ่มโรงแรมอินทิราสปป.ลาวนะครับ สวัสดีครับคุณอินทรีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสบายดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สบายดีครับ
ครับสวัสดีครับอืม
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณ Arwakat Chanphirom ผู้ดำเนินการจัดการ Business Matching เส้นทางรถไฟลาวจีนนะครับสวัสดีครับคุณอวกาศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จำได้ว่าคุณอู๊ดอวกาศนะฮะ
สำเร็จ ใช่ครับ
อืม
พอดีวันนี้มาแทนอาจารย์สราวุธนิดหนึ่งฮะ
ครับ
อืม
ครับ
ติดธุระด่วนเลยครับผม
ก็ต้องรบกวน
ครับ
คุณอินทรีได้แนะนำหน่อยครับเรื่องของ กลุ่มโรงแรมอินทิรานะครับซึ่งเห็นบอกว่าทำร้านอาหารขอบใจเด้อด้วยทำเรื่องของ Green Covery Tour ด้วยในสปป.ลาวนี่ ได้ได้กิจการที่ทำอยู่มันเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับที่จะมาจับคู่ได้
สวัสดีครับผมให้ให้ผมอธิบายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เราก็เป็น นักธุรกิจที่ทำเริ่มต้นทำร้านอาหารนะครับที่เริ่มต้นจากเวียงจันทร์ก็คือร้านขอบใจเดอร์ ถ้าบรรดานักท่องเที่ยวไทยไปก็ก็อาจจะคุ้นๆนะครับ แล้วผมหลังจากทำร้านอาหาร โรงแรมอินทรา ครับแล้วก็ทำท่องเที่ยวซึ่งท่องเที่ยวที่ผมทำก็เป็นบริษัทท่องเที่ยว Green Discovery ซึ่งเน้นเรื่องการท่องเที่ยวธรรมชาติการท่องเที่ยวที่มีมีมี เอ่อมีท่าแรงของเมืองลาวที่มีเยอะนะครับก็ มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นอยู่ปากซองอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ดงหัวสาวแล้วก็ทำท่องเที่ยวที่หลวงน้ำทาหลวงพระบางแล้วล่าสุดก็คือภูผาม่านที่แขวงคำม่วนนะครับที่ใกล้กับนครพนม
ครับเห็นบอกว่าเป็นท่องเที่ยวเชิง adventure เลย
ใช่ครับก็ท่องเที่ยวเชิง adventure ซึ่งเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติด้วยครับ
อืมทำไมถึงถึงมาเน้นในจุดนี้ฮะเพราะว่าลาวเป็นมีจุดเด่นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องนี้อยู่แล้วหรือไงฮะ
ใช่ครับก็ถ้าจะพูดถึงแหล่งธรรมชาติที่เมืองลาวนี่ก็เป็นแหล่งต่างๆที่มันยังแบบยังยังไม่ได้ค้นหามีอุดมสมบูรณ์มากมีอุทยานแห่งชาติอยู่ประมาณเกือบสามสิบแห่งนะครับแล้วก็ตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นหน้าผาหินเป็นพวกน้ำตกอุทยานป่าทึบ ก็เราเห็นว่าเมืองลาวเนี่ยเราไม่มีทะเล เราเราไม่มี แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่เทียบกับประเทศรอบข้างแต่เรื่องธรรมชาติของเรานี่ น่าจะไม่เป็นรองใครนะครับผมก็เลยเห็นว่า นักท่องเที่ยวที่มาลาวเนี่ยนอกจากมาดูมามา enjoy กับชุมชนที่มันเป็นแบบ laid back ที่มันเงียบๆแล้วธรรมชาติก็เป็นที่ที่มันมันมีท่าแหงมหาศาลผมก็เลย ตัดสินใจนะครับเราเป็นบริษัททำทำ adventure บริษัทแรกของประเทศลาวแล้วก็ก็มีมีท่าทีที่ดีครับก็ก็คิดว่าถ้าลาวเราเนี่ยตั้งใจจริงๆถ้าจะพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวธรรมชาติเนี่ยเราน่าจะกลายเป็นศูนย์กลางของภาคพื้นได้สบาย
อ๋อเหรอฮะ
อืม
นี่ผมมีบรรยากาศของ เอ่อสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองลาวมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ แชร์สไลด์หน่อยนะครับ share screen หน่อยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะที่สปป.ลาวตอนนี้เมืองอะไรครับคุณ
ตัวตัวนี้วังเวียงครับ
วังเวียงเหรอฮะ
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้เอามาจากเอามาจาก Facebook ของอินทิราเองนะฮะ
โอ้ครับโอเค
ที่วังเวียงเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่วังเวียงเหมือนกัน
นี่หน้าไหนฮะถึงได้มีบรรยากาศแบบนี้หน้าฝนหน้าหนาว
เอ่อตอนตอนนี้น่าจะเป็นหน้าฝนครับแต่จริงๆมันหน้าหนาวหน้าฝนมันก็หมอกเมื่อกี้มันจะเป็นหมอกฤดูฝน
อ่าฮะ
แต่แต่หมอกฤดูหนาวมันก็จะมันมันก็จะทึบมันก็จะใสใสใสเพิ่มกว่านี้ครับ
อืม
ฟ้าตะวันมันจะจะแจ้งกว่านี้
ครับ
ครับ
เอ่อ อากาศที่เมืองลาวเป็นไงฮะตลอดทั้งปีเล่าให้ฟังนิดคนหลายคนอาจจะ ไม่เคยไปสัมผัส
อากาศที่เมืองลาวโดยโดยรวมๆนะครับถ้าถ้าพูดถึงแบบเวียงจันทร์ ลงภาคใต้มันก็อากาศก็ก็จะไม่แตกต่างกับเมืองไทยเท่าไหร่ก็จะร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าขึ้นไปภาคเหนือหรือว่าขึ้นไปที่ราบสูงเหมือนปากซองที่บริเวณ ตรงที่ที่เราปลูกกาแฟนะครับที่เมืองลาวถ้าจะเป็นจุดจุดที่สูงหน่อยก็ถือว่าเป็นเป็นเขตที่มีอากาศดีนะครับดีทั้งปีเหมือน วังเวียงก็อากาศก็จะดีกว่าเวียงจันทร์นิดหนึ่งหลวงพระบางก็ดีกว่าเพราะมันขึ้นเหนือขึ้นไปถ้าถ้าเราไปพุ่งสาลีหรือว่าไปภูคูนไปปากซองเนี่ยอากาศก็คือ ร้านขายแอร์นี่ก็คงไปไปไปทำลำบากนะครับไม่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 ค่อยมีใคร ซื้อแอร์ใช้กันที่นั่นกลางคืนอากาศเย็นเย็นนะครับครับใช่ครับ
ทั้งปีเลยนะทั้ง อ๋อ น่าไปจังเลย
ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะหนาวมากครับ
นี่อันนี้เป็นร้านขอบใจเด้อที่ที่ท่านพูดถึง
ที่ฉัน
เมื่อสักครู่นี้นะคุณอินทรีพูดถึงนะ อ่า ร้านนี้ดังมากแค่ไหนฮะคุณอวกาศผมต้องถามคนไทยที่ไปเยี่ยมเมืองลาวฮะ
ผมคิดว่าร้านนี้ถ้าเป็นคนไทยนี่ต้องสัมผัสที่ร้านนี้ก่อนเป็นร้านแรกนะฮะหนึ่งก็คือเรื่องชื่อนะ
ฮะ
ขอบใจเด้อนะครับแล้วก็ปากต่อปากที่ บอกต่อกันมานะฮะ
อืม
ก็เป็นร้านอาหาร ฟิวชั่นนะฮะฟิวชั่นของลาวเลยก็จะมีเมนูหลากหลายมากครับ
อืม
ก็มีทั้งฝรั่งไทยแล้วก็ของลาวเองซึ่งผมชอบเมนูเกี่ยวกับลาวนะฮะสำหรับร้านอาหารขอบใจเด้อ
อ่าฮะ
เขาจะทำเป็นเซตให้ทานง่ายๆเลยครับ
อืม
แล้วเนี่ยใครที่ไปลาวใหม่ๆผมว่าร้านขอบใจเด้อเป็น เป็นจุดหมายแรกเลยฮะ
อืม
ที่ตอนกลางคืนเนี่ยแขกคนไทยจะ ไปใช้บริการกันที่นี่ ครับผมก็อยู่ใกล้น้ำพุนะฮะครับผม
เปิดมา เปิดมากี่ปีแล้วฮะคุณอินทรีฮะร้านขอบใจเด้อเนี่ย
อืม ครับร้านขอบใจเด้อเป็นร้านที่เปิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับมาถึงปัจจุบันก็ยี่สิบสามกว่ายี่สิบสามปีกว่าๆแล้วก็เป็นธุรกิจแรกๆของผมนะครับที่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารเรื่องบริการเนี่ย มันมันมันเป็นเป็นจุดเริ่มต้น
อ่า
อืม
ซึ่งผมเองก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้เปิดแต่หลังจากเปิดแล้วปุ๊บมันก็ต่อยอดมันเป็นท่องเที่ยวโรงแรมครับ
แล้วทำไมจากร้านอาหารขอบใจเด้อ มาต่อยอดเป็นโรงแรมมาต่อยอดเป็นท่องเที่ยว adventure ได้ครับ
ก็ ผมเนี่ยโดยโดยโดยรวมแล้วเมื่อก่อนที่เปิดขอบเปิดขอบใจเดอร์เนี่ยนัก ลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นนักท่องเที่ยวซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้คุยกับนักท่องเที่ยวว่าโอเคเขามาลาวทำไมทำอะไรซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ว่าโอเคลาวมีอะไรที่น่าเที่ยว
อืม
หลังจากได้คุยกับนักท่องเที่ยวปุ๊บเราก็เริ่มรู้ว่าโอเค คนลาวธรรมชาติที่เมืองลาวก็เป็นจุดแข็งที่สำคัญ ผมก็เลยคิดว่าโอเคด้วยตัวผมเองที่ชอบ adventure อยู่แล้ว เมื่อก่อนนักท่องเที่ยวที่มาลาวเนี่ยส่วนมากถ้าเขาจะไปบริษัททัวร์ก็ส่วนมากก็จะไปดูพวกวัดพวกอะไรที่มันง่ายๆที่ทัวร์จัดแต่ถ้าจัดทัวร์ไปเดินป่าอะไรจะไม่ค่อยมีผมก็เลยเป็นเจ้าแรกที่ที่ทำ นะครับก็ก็เลยเห็นว่ามันมีมีท่องเที่ยวแล้วปุ๊บก็โอเคก็คิดว่านักท่องเที่ยวมาก็ต้องนอนเราก็เลยว่าโอเคก็ก็ทำอยู่ในสายตัวนี้ขึ้นมานะครับ
อืม ครับคงไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าแรกทำแล้วก็เลยติดคงต้องมีเทคนิคเวลาว่าคิดยังไงถึงทำ adventure tour แล้วก็เริ่มต้นที่จุดไหนก่อนนะฮะถึงได้ติดขึ้นมา
ก็เริ่มต้นเราทำ เริ่มต้นที่วังเวียงนะครับก็ทำเป็นบริษัทที่ล่องเรือล่องแก่งเป็น rafting อะไรต่างๆซึ่งหลังจากที่เราทำปุ๊บเราก็พอดีตอนนั้นมันมีพวก โครงการของยูเนสโกที่เข้ามาทำเรื่อง Eco Tourism ลาวที่หลวงน้ำทา
อ่ะ
แล้วผมก็ไปเรียนรู้แล้วก็เห็นว่าโอเค
อ่ะ
Eco Tourism ก็คือการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นจุดเด่นอันหนึ่งของลาวที่จะให้เรารักษาธรรมชาติก็คือขายมันพอดีกับกับกับสิ่งที่เรามี
อืม
ผมก็เลยว่าโอเคคิดก็เลยก็เลยต่อยอดออกมาแล้วก็ศึกษาแล้วก็เห็นว่ามัน มันมันมันเป็นเป็นเป็นตัวที่ดีเป็นโอกาสที่ดีของเราเพราะว่าโดยเฉพาะเมื่อก่อนนักท่องเที่ยวคนไทยที่มาลาวส่วนมากที่ผมเจอก็ส่วนมากก็จะเป็นไปหลวงพระบาง
อืม
มาลาวก็มามามาเช้าเย็นกลับมาเวียงจันทร์มามาตลาดเช้ามาประตูชัยอะไรต่างๆมาท่าหลวง
ครับ
แต่ตอนนี้ลูกค้าของผมเนี่ยหลักๆถ้าเป็นเป็นกิจกรรม adventure ตอนนี้เป็นคนไทยแล้วครับ ก็เลยเห็นว่าตลาดของเมืองไทยนี่ก็ก็ใหญ่เติบโตมากที่คนที่ชอบไปเดินป่าชอบไป trekking อะไรต่างๆซึ่งผมก็เห็นว่ามันไม่ใช่แค่ไทยละตอนนี้ก็มีเวียดนามด้วยจีนนี่ยิ่งใหญ่เลย แต่ก็คือว่าทำยังไงเราจะเข้าถึง นะครับ
ไปลุยป่าลุยน้ำอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละฮะ
ใช่ครับ
นี่น้ำตกที่ไหนครับ
นี่น้ำตกเป็นน้ำตกที่ใกล้ๆกับ กิจกรรมเราที่เป็น The Rock ภูผาม่าน
อ๋อ
มันก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันเป็นอุทยานป่าป่าน้ำสนาม
ครับ
ครับ
คือเป็นธรรมชาติที่เรียกว่าตื่นเต้นหน่อยต้องทดสอบกำลังความกล้าทดสอบความสามารถกันหน่อยหนึ่ง
อืม
ก็ ก็ต้องได้ฝึกกันนิดหน่อยครับก็จริงๆมันก็ไม่ยากมากไอ้พวกเราที่เราทำเนี่ยกิจกรรมขึ้นมานี่มันก็จะค่อนข้างยากเพื่อเพื่อเพื่อจะทำให้มัน safety ก็คือต้องใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้อง เรื่องการติดตั้งแล้วก็ฝึกอบรมพนักงานที่ให้เขาที่คนรู้จริงๆอ่ะที่ต้องรับลูกค้าประเภทนี้เพราะว่าลูกการท่องเที่ยวประเภทนี้ก็คือความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรกนะครับ
อืม
ก็คือถ้าเราพลาดไม่มีไม่มีโอกาสแก้ตัว
อืม
ฉะนั้น ตอนนี้ตอนนี้จะเป็นกลุ่มลูกค้าคนไทยกลุ่มแรกที่ไปลอยตัวลงน้ำตกกับพวกเราที่น้ำตกตาดน้ำสนาม
อ่าฮะ
นะครับ ก็จริงๆมันไม่มันไม่ยากแต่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 ก็ต้องได้มีการ อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเรื่องเทคนิควิธีการทำซึ่งการ safety อะไรต่างๆเราเราเองก็ทีมงานเราก็ฝึกฝึกมาเรียบร้อยแล้วก็มีประสบการณ์มาหลายปีครับ
มีปีนผาแบบนี้ด้วยเหรอฮะโหนห้อยหน้าผา
มีครับ
คนรุ่นใหม่ชอบแน่นอนนะครับแบบนี้สไตล์แบบนี้ นี่น้ำตกอะไรครับ
น้ำตกน้ำสนามครับ
อืม สวยงามมากสูงต้องน่าจะหลายเมตรอยู่นะครับเป็นร้อยเมตรอยู่นะ
ตัวนี้สูงประมาณแปดสิบเมตรนะครับจริงๆเรามีตัวลอยตัวที่ปากซองที่ภาคใต้ลาวตัวนั้นมัน สองร้อยแปดสิบเมตร
อ่ะ
นะครับ เยอะกว่าตัวนี้
น้ำตกน้ำตกนี่อยู่ที่ไหนฮะ
น้ำตกนี้อยู่แขวงคำม่วนครับอยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวภูผาม่านที่เราเปิดขึ้นมาใหม่ๆก็ไม่ใหม่หรอกครับสาม
ชื่อ
น้ำสนามครับน้ำสนาม
น้ำสนาม
ครับ
เป็นไงครับอาจารย์สุรัตน์เห็นแล้วอยากไปไหมฮะ ยังยังมีไฟไหมฮะ
โอ้น่าน่าสนครับน่าสนอ่าน่าสนใจมากแต่ทีนี้ผมผมสนใจร้านอาหารนะครับพี่จิระ
ฮะ
ครับ
ตอนแรกเราต้องต้องทานให้อิ่มก่อนนะฮะ
ฮะฮะฮะเอาเลย
เห็นเห็นเห็นขอบใจเด้อนี่คือผมผมเป็นลาวบ่อยนะคุณคุณอินซีอินซีครับ
ฮะ
ครับ
อ่าร้านอาหารจะมีโซนที่เราพาลูกค้าไปเนี่ย
อืม
มันจะมีโซนที่ตามริมแม่น้ำโขง ผมจะรู้จักมูนไลท์นะฮะอันนี้ในวงการต้องรู้จักกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็รู้จักไอ้ผมว่าขอบใจเด้ออะไรเนี่ยผมก็เคยไปส่วนมากจะย่านแถวน้ำพุกับด้านธาตุดำใช่ไหมฮะด้านธาตุดำจะมีร้านอาหาร ครัวลาวมีร้านอาหารฝรั่งเศสแถวนั้นนะครับ แล้วมีร้านหนึ่งผมยังคุ้นๆเนี่ยคุณอินทรีมันร้านที่เอ่อ
ครับ
โซนเล็กสุวรรณเขตนะครับมันมีร้านเหมือนขอบใจเดิมเหมือนกันเลยริมแม่น้ำโขง
ครับ ครับ
เป็นเป็นในกลุ่มเดียวกันหรือกับเปล่าครับผมไม่แน่ใจ ครับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแต่เป็นร้านร้านธรรมรินทร์หรือเปล่าครับหรือว่าเป็นร้านลาวเดิม
เออร้านเราเดิมร้านเราเดิมอ่าร้านเราเดิมเราเดิม
อ๋อเราเดิม
ลาวเดิม ลาวเดิมลาวเดิมก็เป็นอีกอีกเจ้าหนึ่งครับอีกเจ้าหนึ่งซึ่งผมเองก็รู้รู้รู้จักกับเจ้าของเขา
อ่า ครับ ครับ
เอ่ออีกเจ้าหนึ่งเขาก็มีร้านอาหาร หลายร้านเหมือนกันทำร้านอาหารกับโรงแรมด้วย ก็มีโรงแรมกลุ่มโรงแรมสุภัตรา
ครับ
แล้วก็ร้านอาหารลาวเดิมนี่ที่เวียงจันทร์เขาก็มีเขาก็เพิ่งทำได้ประมาณเกือบสิบปีแต่ว่าก็ขยายตัวเร็วมากครับ
ครับครับคือคือลักษณะนี้เนี่ยคืออย่างนี้พี่ชัยวัฒน์มันเป็น อาหารมีทั้งอาหารไทยอาหาร อ่าลาวเรานะครับ แล้วบรรยากาศมันดีมากเลยดีมากเหมือนกับของพี่ศรีนะครับ เราพาลูกค้าเป็นไม่ว่าเป็นลูกค้าเป็นฝรั่งเป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีจีนไปเนี่ยเขาจะประทับใจมากนะครับกับบรรยากาศ
อันนี้ตรงตรงพูดถึงร้านไหนอันนี้
ร้านของพี่อินซีกับร้านนั้นคล้ายๆกันครับแล้วร้านพี่ซีเคยไปทานเหมือนกันเขาจะมี
อ๋ออ่า
ที่อร่อยคือคือลาบปลานะพี่อินซีนะ ที่เราเรียกก้อยปลานะ
ใช่ครับก็
กับเบียร์กับเบียร์กับเบียร์ลาวโอ้โหมันมันกลมกล่อมมากจริงมันสุดยอดเลยนะ <laughs> นะพี่อุ๊ดคือ
ใช่ครับ
ผมเห็นลักษณะการทำไปผมดีใจเพราะว่าหนึ่ง ราคาอาหารเนี่ยมันมันมาตรฐานไทยครับคุณภาพไทยกลางขึ้นไปเลยฮะระดับกลางขึ้นไปนะไม่ใช่ระดับกลางลงมา
อืม
service กลางขึ้นไปราคาก็พอๆกับในประเทศไทยคือพูดง่ายว่าเราไปเที่ยวเนี่ย เราไม่รู้สึกอะไรมากมายรู้สึกว่าเราได้คุณภาพที่ดีในการให้บริการนะครับอย่างร้านพีซี เสร็จแล้วมันต่อเนื่องกับเอเวนเจอร์เนี่ยเอเวนเจอร์เนี่ยผมผมต้องชวนพี่จรัสพี่ชวัฒน์ว่าเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันต้องร่างกายคงต้อง พร้อมพอสมควรนะฮะ
มีมีเสลี่ยงไหมฮะเสลี่ยง
<laughs> อะไรขึ้นภูกระดึงเนี่ย
อันนี้เป็นโรงแรมอินทิราใช่ไหมฮะใน
ใช่ครับใช่ครับอินทิราบางเวียงครับ
ใช่ใช่
ที่ไหนนะฮะวังเวียงนะฮะ
ที่บางเวียงใช่ครับ
อันนี้เป็นจุดกำเนิดของเอ่อกลุ่มเอ่อโรงแรมอินทิราหรือเปล่าเนี่ย
อินทิราเนี่ยเราเปิดแรกตัวแรกอยู่ที่ท่าแขกนะครับท่าแขกก็ตรงข้ามกับนครพนมก็จะเป็นอินทิราที่ทำอยู่ที่บ้านเป็น colonial ฝรั่งเศสเก่าๆซึ่งห้องก็ไม่ได้เยอะตัวนั้นทำก็
ภาพ
ตอนนี้ก็มีประมาณ
ภาพที่ปรากฏนี่เป็นภาพที่ไหนฮะ
ที่วังเวียงครับ
อินทิราวังเวียง
อืม
อินทิราวังเวียง
เริ่มจากที่
ติดแม่น้ำซองนะฮะสวยมาก
อ๋อเริ่มที่ท่าแขกก่อนแล้วก็ขยายไปอีกหลายที่ไหมทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็มีที่ วังเวียงที่ท่าแขก
อืมเนี่ยฮะ
มี อยู่จำปาสักครับ แล้วก็ที่อื่นเราเราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ใช้ชื่อใช้ชื่ออินทิราแต่ตรงที่ภูผาม่านเราก็มีที่พักแต่ก็เป็น managed by อินทิราเหมือนกัน
คอนเซ็ปต์เป็นยังไงฮะของอินทิราต้องเป็นยังไง
อินทิราก็คือก็ เราก็จะจะพยายามคือที่วังเวียงเนี่ยมันมันก็จะเป็นออก modern modern หน่อย
เรื่อง
ครับก็ก็จะเป็นที่พักที่ที่ที่อยู่สบายแล้วก็พยายามทำทุกอย่างมันฟังก์ชันแต่จุดที่เราต้องการให้ลูกค้าเห็นก็คือวิวนะครับห้องเราเนี่ยจะเป็นทุกๆห้องที่เห็นวิวแคมป์ริมน้ำเลยเราจะไม่มี
อืม
city view
อืม
ครับก็คือลูกค้าหลายคนที่ไปบอกว่าต้องการวิวดีจริงๆทุกห้องอ่ะมันมันได้วิวทั้งหมดเลยตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นหกแน่นอนชั้นหกก็จะเห็นวิวที่ดีกว่า นะครับ
อันนี้ผมใช้ภาพจาก Facebook ของอินทิรากรุ๊ปเลยนะฮะนี่ก็แต่ละภาพก็
โอ้โห
สวยๆทั้งนั้นที่บรรยากาศดูแล้ว
ครับ
พี่จิระไป search ดูเลยใช่ไหมครับ
ฮะเพิ่งเนี่ยเปิดดูตัวนี้เอง
เออพี่ซีครับที่ที่ท่าแขกเนี่ยเอ่อมันเป็นแบบไหนฮะมันคือคือผมผมรู้จักริเวอร์เรียนะฮะอ่าถามตรงๆเลยมันอยู่ใกล้แถวริเวอร์เรียไหมฮะ
ครับ ก็ ริเวอเรียนี่จะอยู่ใกล้ใกล้ริมโขงนะครับ
ครับ
ของผมเนี่ยจะขยับมาตรงที่ตลาดอ่ะมันเป็นมันเป็นใจกลางเมืองเมื่อก่อนที่มันมีเขาทำเป็นหอ อ่ามีน้ำสร้างที่เป็นน้ำสร้างประวัติศาสตร์ก็อยู่ไม่ไกลจากริมโขงแต่ก็จะเป็นถนนอีกอีกอีกตัวหนึ่งที่อยู่หลังริเวอเรีย
อืม
เป็นเป็นตรงที่หัวมุม
อืม
อ่าที่มันเป็นตึก colonial เก่าของเวลาไปปุ๊บสีเหลืองๆปุ๊บใครไปผ่านตรงนั้นก็ต้องต้องเห็นนะครับส่วนมากก็จะเป็นคนเข้าไปเขาชอบถ่ายรูปเป็นบ้านบ้านฝรั่งเก่าที่ที่
โอเค อืม
สวย
โอเคเห็นเห็นภาพเห็นภาพตรงนั้นเคยผ่านครับผมครับ
ครับ ครับ
ตรงนั้นคลาสสิกนะครับมุมนั้นคลาสสิกมากครับ
แต่
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ที่คนพูดถึงกันมากคือเรื่องของ adventure ที่ทางกลุ่มของคุณอินทรีทำอยู่ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็น
ใช่ครับ
ของการท่องเที่ยวเชิง adventure ที่ทำทำอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ที่ไหนฮะอันนี้
ตัวนี้ก็เป็นถ้ำตัวหนึ่งที่เราทำสำรวจก็คืออยู่ใกล้ๆกับตรงที่ภูผาม่านนะครับก็เป็นถ้ำเพราะที่ภูผาม่านนี้ตรงที่เราสัมปทานเนี่ยมันจะเป็นผาหิน
อืม
ซึ่งผาหินแน่นอนมันก็เนื้อที่ที่เรามีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เฮกตาร์
อืม
ที่เราสัมปทาน
อืม
ก็คือเรา ยิ่งเราพัฒนาไปเราก็เริ่มเห็นผาเออเห็นพวกถ้ำพวกจุดต่างๆที่มันน่าสนใจคือนี่เป็นถ้ำถ้ำหนึ่งชื่อถ้ำนางหลง ที่อยู่ใกล้ๆกับจุดชมครับ
อืม
สวยมากเลยข้างในนี่ข้างในมีน้ำใสๆอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับน้ำนี่มรกตเลยครับ
โอ้โหมีน้ำในถ้ำนะฮะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วคนทั่วไปจะไปเที่ยวนี่ต้องคุณสมบัติต้องเป็นยังไงถึงจะถึงจะไปเที่ยวถ้ำแบบนี้ได้ฮะ
เอ่อจริงๆถ้ำตัว นางหลงเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันเป็นเป็นถ้ำที่มันมันจะมีสองสองส่วน
ครับ
ส่วนแรกๆเราตอนนี้เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งสำรวจเสร็จ
อืม
เอ่อ เราเราจะมี section ที่มันง่ายเป็น Family Adventure ก็คือผู้ใหญ่คนมีอายุเด็กๆเข้าไปได้ก็คือเราจะทำให้มันเข้าไปได้เป็นเป็นช่วงแรกๆ
อืม
ก็คือช่วงที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันมันมันจะยากหน่อยแต่เราจะทำเป็นแบบสะพานแขวนเข้าไป
อืม
ก็ช่วงแรกนี่ก็จะง่าย
ครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการเป็นเป็น adventure จริงๆมันต้องเข้าไปลึกเพิ่มมันก็จะมีรูลอยตัวลงไปต่างๆลงจะไปไปไปซอดฝั่งฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งฝั่งนี้ที่ เอ่อเห็นเมื่อกี้น้ำใสๆอ่ะตัวนั้นน่ะนักท่องเที่ยวธรรมดาเข้าไปถึงได้ก็คือเราก็ต้องปรับเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนิดหนึ่งปรับเส้นทางเป็นสะพานเดิน ซึ่งมันกลมกลืนกับธรรมชาติเข้าไปได้ง่ายๆครับใส่ไฟเพิ่ม
ครับความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนี่มั่นใจแค่ไหนฮะเพราะว่าพอกดีพอดีเมืองไทยมีเรื่องขุนน้ำนางนอนก็มาคนเลยเกิดกลัว
ครับ ก็ตัวนี้ผมเองก็ติดตามครับตอนตอนสมัยถ้ำนางนอนที่มันเกิดเกิดเหตุการณ์ซึ่งตอนนี้ที่เราทำแต่ละที่เนี่ยแน่นอนเราก็ต้องคำนึงตัวนี้เพราะว่าถ้ำหลายถ้ำมันมัน underground มันอยู่ข้างล่าง
อืม
ถ้าสมมติเวลาเข้าไปปุ๊บน้ำมัน ฤดูฝนน้ำมันเข้ามาปุ๊บมันตันปุ๊บก็ก็มันจะเป็นเคสเดียวแต่ถ้ำตัวนี้มันมันจะอยู่ข้างบนซึ่งปัญหาตัวนั้นมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับเรามีถ้ำบางตัวที่คล้ายๆกันซึ่งล่าล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งสำรวจถ้ำตัวหนึ่งที่มีความลึกเป็นเป็นแนวดิ่งนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร เอ่อ
อืม
เอ่อเอ่อลงไปตัวนั้นก็น่าสนใจมากแต่ว่าตัวนั้นมันเป็นมันมันไม่ใช่สำหรับ Family แน่นอนต้องต้องเฉพาะทางนะครับ
โอ้โห
ก็ก็ใครที่
ลึกร้อยเจ็ดลึกร้อยเจ็ดสิบเมตรนี่ต้องใส่ออกซิเจนเลยป่ะเนี่ย
โอ้ไม่ครับข้างล่างอะไรต่างๆนี่มันมีอากาศถ่ายเทดี
อืมอ่า
ซึ่งตอนแรกเราก็เข้าเข้าใจว่าถ้ามันจะมีบริเวณที่ที่ที่มันมันมีรูออกออกข้างนอกแต่ตอนนี้เรายังหาไม่ครับแต่ว่ามันมีลมที่มันผ่านก็แสดงว่ามันต้องมีรูที่ไหนที่เราสามารถออกไปได้
อืม อืม อืม
ครับ คุณอู๊ดฮะ adventure เมืองไทยสู้ได้ไหมฮะ
ผมว่าที่ลาวนี่มหัศจรรย์เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอฮะต่างกันเหรอฮะ
สูสีนะสูสีแต่ที่ลาวก็คือบุกเบิกใหม่หมดนะฮะ
อืม
อืม
ที่ไทยยังมีอะไรที่บุกเบิกได้ง่ายแต่ทางลาวเนี่ยเขาไม่มีหน่วยงานรัฐบาลแบบเราก็ต้องอาศัย อย่างคุณอินทรีเนี่ยฮะในการบุกเบิกใน
อืม
อืม
แต่ละพื้นที่ แล้วที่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 ผ่านมาที่ผมเจอของคุณอินทรีนี่สวยหมดเลยนะฮะแล้วก็
อืม
ดีไซน์ ทางเดินอะไรเนี่ย walkway ต่างๆเนี่ยกลมกลืนกับตัวลักษณะของพื้นที่มากครับ
ยังไม่มีใครไปเขียนไว้ข้างฝาผนังด้วยคำศัพท์ต่างๆใช่ไหมฮะยังไม่มีนะฮะ
ยังไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ยังไม่เจอนะครับผมเห็น
เราห้าเราห้าม
ป่าเนี่ย อ่า
เมืองไทยนี่เขียนกันเต็มเลยนะฮะ
ผมว่าเป็นผู้ประกอบการที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี <laughs> คุณอินทรีนะครับ
เดี๋ยวแข็งแกร่ง
บุกเบิกทุกที่ครับทั้งปีนผาทั้งอะไรโอ้
แข็งแกร่ง
อืม
เราได้ภาพที่สวยๆมาให้ให้ดู
เดี๋ยวแข็งแกร่งยังไงเนาะ
ยังมีภาพที่มีสัตว์ที่อยู่ในป่าอีกมากนะฮะ
อ๋อเหรอ อ่า
สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ
ครับเอาเดี๋ยวแข็งแกร่งยังไงเนี่ยแล้วก็คุณอู๊ดจะจอยยังไงแมทชิ่งยังไงเป็นประโยชน์
ครับ แข็งแกร่งมากเลยครับลอง
จะไปเที่ยวเดี๋ยวคงต้อง
โอ้
ช่วงที่สองฮะคุณอู๊ดนะฮะ
ครับโอเค
ครับเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตพักสักครู่ก่อนนะครับ
มองหาช่องทางส่งออก มองหาเรา